ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอยู่นะครับ ภาพอาจจะยังบ่ทันชัดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง เผิ้งตองครับ ให้มันออกก่อน นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เริ่มเทิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ มันหมานครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากบ่าวน้อยจัดเตรียมกันอะไรประมาณนี้นะครับ ได้แกงใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ ไปครับพี่น้อง ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว บ่าวน้อยขอฝากนำนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมาเข้าป่าครับพี่น้อง หลังจากฝนตกมาหลายมื้อนะครับ บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมาเข้าจอบเบิ่งหาเห็ดนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิมีเห็ดออกหรือยังครับพี่น้อง หลังจากฝนตกมาแฮงมาหลายเทื่อนะครับ ไปรับชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศป่ายามเช้าๆ ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ได้พาพี่น้องมาเข้าป่าเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิมีเห็ดบ่เนาะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เขี่ยถืกเสื้อเพิ่น หัวหักครับ นี่ครับพี่น้อง ออกมา มาพ้อครับ ดอกกำลังน้อยๆ ครับพี่น้อง กำลังออกครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ ดอกหนึ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง มาหน่อยก่อน เห็ดเผิ้งตองครับ นี่ครับ ดอกยังบ่ทันค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ค่อยๆ เก็บ เดี๋ยวบ่าวน้อยขออนุญาตเลยนี่ ก่อนเด้อ เพราะบ่าวน้อยถือกล้องนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลังนะครับ นี่ครับพี่น้อง เผิ้งตองครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ เห็ดกำลังออกครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอยู่นะครับ ภาพอาจจะยังบ่ทันชัดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง เผิ้งตองครับ นี่ครับ ดอกมันใหญ่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกมันน้อย นี่ครับ คนเข้าหลายทำนะครับ นี่ครับ เผิ้งตองแดงครับ นี่พี่น้อง ครับ โอ้ย พอแฮงครับ พอแฮง เห็ดออกใหม่ครับ พี่น้อง เนื่องจากบ่าวน้อยมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ขอโทษนะครับพี่น้องที่บ่ทันได้ตัดขานะครับ นี่ สวยๆ ครับ ดอกหนึ่งครับ ปลาหมุนลง พี่น้อง สวยครับ เผิ้งตองแดงนะครับพี่น้อง กำลังออกใหม่ครับ
ได้บ่คะ
นี่ครับ
โอ้ เห็ดออกอยู่เต็ม
ออกอยู่ ดอกน้อย
ๆ บ่ ได้ครับ เบิ่ง
นั่น
โอ้ เห็ดเผิ้งตอง
ครับ คนเริ่มเข้ามาหลายครับ มันเห็นบ่าวน้อยเก็บเห็ด นี่ครับ เพิ่นหานะครับเนาะ หากันบ่ได้ครับ นี่ โอ้ย หัวหักดีครับ เห็ดเพิ่นดอกน้อยอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็เห็นถืกฝนใหม่นะครับ นี่ก็จะเปาะเนี่ย แต่ก็ดอกใหญ่อยู่ครับ พอเอาอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้อยก็บ่ได้เคลียร์นะครับ จะบ่ค่อยได้เคลียร์หนักนะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ได้ค่อยเคลียร์หนักเด้อ พยายามนะครับ นี่ครับพี่น้อง พยายามบ่ให้ถืกเชื้อเพิ่นนะครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นกำลังออกครับ พี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้อยย้านป่าสิแตกครับ ยามกลางเว็นนี่ นี่ครับ พี่น้อง สวยๆ ครับ หนึ่งดอกครับพี่น้อง โอ้ย กำลังออกอย่างคักเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ได้เบิ่งคลิปนี้ เข้าป่านี่ได้แน่นอนครับ ได้หลายแน่นอน นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันดอกใหญ่อยู่เลยครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเพิ่นเปาะครับ เพิ่นถืกฝนนะครับ มื้อวานก็ตกมาอีกนะครับ อันนี้บ่าวน้อยเลยเข้ามาจอบครับนี่ครับ เห็ดผึ้งตองครับ สวยๆ ครับ พี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยจะบ่เคลียร์เลยนะครับ ปลูกไว้ครับ บ่เคลียร์เด้อครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ บ่าวน้อยจะบ่ได้เคลียร์แตกเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้ครับ มันกำลังออกนะครับพี่น้อง นี่ บ่าวน้อยเลยบ่ได้เคลียร์หลายนะครับ ก็อาจจะบ่เห็นนะครับ เพราะว่าบ่าวน้อยไปเห็นเชื้อเพิ่นหลาย บ่าวน้อยก็บ่อยากเคลียร์นะครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งนำกันอีก นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเป็นจี้เลยครับ นี่ งามครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ถือว่าสุดนะครับ ก็ต้อง ช่วงเพิ่นขึ้นหลายๆ นะครับ จั่งสิงามนะครับพี่น้อง แต่ก็เกือบส่ำนิ้วมืออยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นมื้ออื่นนี่น่าจะพอดีครับ แต่ว่าพอดีถึงป่าคือสิแตกครับ นี่ครับพี่น้อง เผิ่งตองแดงครับ ถืกฝนหลายขาวครับพี่น้อง บ่แดงครับ สวยๆ ครับพี่น้อง โอเคครับ ขออนุญาตใส่มือเนาะ แต่ว่าบ่าวน้อยสิผานขาอยู่ป่าอยู่ดอก เพราะว่าบ่าวน้อยบ่อยากใส่มีดนะครับ ใส่มีดไปเขี่ยถืกดอกเห็ดนะครับ เห็ดน้อย ใส่มือครับ นี่นะพี่น้อง เสื้อเพิ่น เห็นบ่ นี่มันขาวๆ เลย แต่ตัวนี้ดอกใหญ่ น้อยสิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นก่อน บ่าวน้อยบ่ได้เอาใบอันนั้นตองครับ ฮองครับพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวบ่าวน้อยพาไปเก็บ นี่ครับ หมู่หนึ่งสวยๆ ครับพี่น้อง นี่ สามสี่ดอกครับ นี่เผิ่งตองแดง มันมาแล้วครับ เช้านี้ครับพี่น้อง ออกหนาครับ เห็ดหัวนี่ฝนตกแฮงครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ สมัยซุมื้อป่าบ่แปนพี่น้องเอ้ย มื้อแลงมีทางเขาสิถือนั่นครับ ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับเบิ่ง อุ้ย เห็ดมันออกใหม่เนาะครับ งามๆ อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ค่อยๆ ครับ จุ่มนี้ครับพี่น้องเนี่ย อุ้ย ครับพี่น้องนะ นี่ครับ ก็บ่ได้น้อยนะครับ นิ้วมือจับได้ ดูนี่ดอกใหญ่เพิ่น นี่ครับ ดอกใหญ่เพิ่น พี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาลายครับ ครับ ทั้งเห็ดขาลาย ทั้งเห็ดเผิ่งตองครับพี่น้อง ออกอย่างหนาเลยครับ เข้าป่ากันได้เด้อครับพี่น้อง ที่ป่าโนนคำป้อมนะครับพี่น้อง บ่าวน้อยลืมบอกนะครับ พิกัดป่าบ่าวน้อยก็บ่ได้ไปไกลดอก แถวบ้านบ่าวน้อยนี่ล่ะ พี่น้องเนี่ย ดอกข้างทางครับพี่น้อง ข้างทาง ข้างทางสวยงามเสมอครับ นี่ ดอกงามครับพี่น้อง ดอกเพิ่นยังพัน นี่ครับ มื้อแลงพอดีครับพี่น้อง ไปทางพุ้นของป่าเห็ดมันออกคักยังวะ เจ้าของมาเก็บ นี่ครับ สวยๆ ครับ จับก็บ่ติดฮอดมือ โอ้ย เห็ด เพิ่งพ้อดอกใหญ่เพิ่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ดอกอ้วนๆ ตะมุตะมุเลยครับ สวยครับพี่น้อง ครับ เห็ดขาลายครับ หรือว่าเห็ดผึ้งขมนะครับ ผึ้งหวาย พี่น้อง เริ่มเห็นดอกใหญ่งามๆ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้เปลือนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ขาลายครับ หรือว่าเห็ดผึ้งหวายครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือครับพี่น้อง ดอกนี้ ดอกสวยดอกงามอยู่ครับ โซนนี้มีเห็ดขาลายครับ บางหันอยู่พ้อดงเห็ดผึ้งตองนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีก ครับพี่น้อง บางดอกที่เพิ่นออกก่อนเพิ่นก็ใหญ่นะครับ แต่ออกทีหลังก็จะดอกบ่ใหญ่นะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยพ้อเห็ดหลายอยู่นะครับ แต่ว่าก็เก็บบ่ม่วนครับพี่น้อง เพราะว่าเจอเชื้อน้อยเป็นส่วนหลายนะครับ จั่งซี้ก็พอเอาอยู่นะครับ เห็ดกำลังออกนะครับพี่น้อง เก็บบ่ม่วนนี่แหละครับมื้อนี้ เพราะว่าดอกบ่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิหาเบิ่งดอกใหญ่ๆ เพิ่นแล้วก็จะถ่ายพี่น้องพอได้เบิ่งส่ำหนึ่งนะครับ มื้อตอนเย็นบางเทื่อบางน้อยได้มานะครับ ตอนกลางคืนครับ นี่ครับ พุ้นครับพี่น้อง มีแต่ฮอยเพิ่นเขี่ยนะครับพี่น้อง มันก็เลยอันนั้น ทางนี้โซนนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดขาลายครับ แต่มันออกก่อน นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เริ่มเทิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ มันหมานครับ หนึ่งดอกครับ แต่ดอกไม่ค่อยใหญ่ดี ตัวใดเพิ่นออกก่อนก็ดอกใหญ่ นี่ครับ ขาลาย ดอกนี้กิ้งกือกินครับพี่น้อง สวยๆ อยู่ครับ ดอกนึงสวยๆ ฮอยเพิ่นเก็บไปก่อนนะครับ ครับพี่น้อง เพิ่นเก็บเอาดอกใหญ่ไปก่อน เพราะว่าบ่าวน้อยมาเจอดอกใหญ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง เห็ดที่บ่าวน้อยได้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่าวน้อยหาไปหามามันไปพ้อแต่ดอกน้อยนะครับ บ่าวน้อยเลยขอยุติไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะเอาเห็ดให้เบิ่งเนาะครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากบ่าวน้อยจัดเตรียมกันอะไรประมาณนี้นะครับ ได้แกงใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ ไปครับพี่น้อง ถึงช่วงสุดท้ายแล้วบ่าวน้อยขอฝากนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิขอขอบคุณเนาะครับ พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อย บ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่มาคอยเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อย มุมมองของบ่าวน้อยที่เข้าป่าหาเห็ด บ่าวน้อยว่าเห็ดยังดอกน้อยนะครับ บ่าวน้อยเลยเก็บบ่ม่วน รู้สึกเก็บให้พี่น้องเบิ่งดอกบ่งามนะครับ บ่าวน้อยก็เลยสิขอโตยุติกับการถ่ายคลิปหาเห็ดมื้อนี้นะครับ เพราะว่าเห็ดยังดอกน้อยอยู่นะครับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปหน้าบ่าวน้อยก็สิเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง กดติดตามไว้ครับพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ